เราก็จะหมาไว้อย่างนี้นะทุกคน เอ้ย หมา ตากน้ำไว้อย่างนี้เสร็จแล้วเราก็มาเตรียมข้างบน ว้าว โอ้ เดี๋ยว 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 ตก เก็บ โอ้ เดี๋ยวนี้ควันเริ่มมาแล้ว เร็ว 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 เราจะเอาผ้าชุบน้ำไว้นะคะ นี่นะ โอ้ ลืมช้อน ช้อนหาย ช้อนหาย กลายร่างหายไปไหนวะ อีกอันนึงอ่ะ อันนี้ เดี๋ยวคือค่ะ ขออภัยที่ไม่ได้ถ่ายก่อนหน้านะคะ ถ่ายไปแล้วแต่ว่าเหมือนความจำเต็มอะ เสร็จแล้วค่ะ สำหรับวันนี้ครัวอีลุงตุงนังลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ บ๊ายบาย